สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาวยโส Channel นะคะ เรามาทำกับข้าวเย็นกัน อันนี้ จะทำแกงส้ม แกงส้มปลาช่อน ได้ปลาช่อนมา เดี๋ยวเราจะทำแกงส้มกัน เดี๋ยวทอดปลาก่อนนะคะ นี่ อันนี้เราต้มน้ำแล้วนะคะ ต้มน้ำ เริ่มจะเดือดนิดนึง ใส่เกลือลงไป ใส่เกลือนิดหน่อย ใส่เกลือนิดหน่อย แล้วก็ใส่พริกแกงลงไป พริกแกงส้มเราซื้อมา 10 บาท ไม่ต้องใส่หมด ใส่นิดเดียวพอ มันจะแดงเกินไป แต่มันไม่เผ็ด ใส่ให้มันแดงๆ นิดเดียว เพื่อความให้เผ็ดจี๊ดจ๊าด ใส่พริกแกงหยาบลงไปอีก ใส่พริกแกงหยาบลงไป ข่าตะไคร้ ข่าขุดอยู่หน้าบ้านนะจ๊ะ เอ้ย ไม่ใช่ ตะไคร้ขุดหน้าบ้าน ข่ามาแต่ยโส มันจะออกดำนิดนึง ใบมะกรูด ใบมะกรูดข้างบ้าน เก็บข้างบ้านเรา เฮ็ดสูตรใหม่ไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ เพราะว่าเห็นใน YouTube ก็ทำตาม ทำตามสูตรใน YouTube สิแซ่บบ่ก็ยังบ่รู้เลยนะจ๊ะ แล้วเราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ปลาช่อนเนี่ย สูตรเนี่ยใส่ปลากระป๋องนำ ซื้อปลากระป๋องมาหนึ่งกระป๋อง แล้วก็มาตำ ตำปลา น้ำมันก็ยัง เนี่ย น้ำมันก็ยังเหลือ แล้วก็ไม่ได้ทิ้งน้ำ เราก็ใส่น้ำลงไป นี่คือน้ำปลากระป๋องนะคะ นี่ตำปลากระป๋องใส่กับพริกสดอีก ย่านบ่เผ็ด ตำพริกลงไปอีก เนี่ย พริกสด พริกสดกับเนื้อปลากระป๋อง ใส่ลงไป เพื่อความเข้มข้น มีหล่น มีหล่น เสียดาย ใส่น้ำล้าง เดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อน ปึ๊บ ระหว่างนั้นปรุงเลยจ้า ปรุงเลย ใส่ข้าวคั่ว เบิดแล้ว เอ้า กระป๋องอยู่นี่ ขอโทษที ปึ๊บ นี่ กระป๋องรสดี